The Sneak แอบย่องส่องอสังหาวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่โครงการบ้านลุมพินีทาวน์พาร์คท่าข้ามพระรามสองจาก แอล พี เอ็น ครับ ตำแหน่งของโครงการเนี่ยนะครับเขาจะอยู่โซนฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามสองครับน้องดา
ค่ะ
โดยเข้ามาในซอยประมาณสัก สองกิโลเมตรนะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับรูปแบบบ้านที่เขาขายเนี่ยก็คือจะมีบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมสามชั้นนะครับ
ค่ะ อืม
กับราคาเริ่มต้นที่ สามจุดสี่ห้า ล้านบาทครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วนะพี่เก้งคือเขามีทาวน์โฮมสองชั้นขายด้วยค่ะที่นี่เพียงแต่ว่าโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม อ่า อ๋อครับ
ค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็อย่างที่พี่เก้งบอกนะคะก็จะมีขายเป็นทาวน์โฮมสามชั้นแล้วก็บ้านแฝดค่ะ
อืม ครับ อืม
โดยโซนของทั้งสองแบบเนี่ยก็จะอยู่โซนด้านหน้าของโครงการและใกล้กับคลับเฮาส์แล้วก็สวนหย่อมภายในโครงการด้วยค่ะส่วนจุดเด่นของโครงการนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามเราสองคนไป
ครับ อืม
sneak กันเลยค่ะ
ไปครับ โครงการบ้านลุมพินีทาวน์พาร์คท่าข้ามพระรามสองเป็นโครงการบ้านแนวราบนะครับที่ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ ยี่สิบหก ไร่ครับ มีจำนวนยูนิตพักอาศัย สองร้อยสี่สิบแปด ยูนิต โดยมีบ้านทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะครับ คือทาวน์โฮม สอง ชั้น ทาวน์โฮม สาม ชั้น และก็บ้านแฝด สอง ชั้นครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีค่าส่วนกลางอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ
สำหรับบ้านพักอาศัยของโครงการนี้นะคะ ปัจจุบันจะขายเป็นบ้านทาวน์โฮมสามชั้น ที่มีอยู่สองขนาดด้วยกันค่ะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ ส่วนบ้านแฝดสองชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ สำหรับที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะตั้งอยู่ในซอยอนามัยงามเจริญค่ะ ซึ่งเข้ามาจากทางถนนพระรามสอง แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนท่าข้ามนะคะ ลึกเข้าไปประมาณ สอง กิโลเมตร ก็ถึงโครงการแล้วค่ะ จุดสังเกตบริเวณทางเข้าของถนนท่าข้ามนะคะ ก็จะมีอย่าง M Park นะคะ ที่อยู่ด้านข้างดานี้เองค่ะ และติดๆกันนะคะ ก็จะเห็นในส่วนของ Home Pro ด้วยค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามถนนพระรามสองเองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นว่ามีเซ็นทรัลพระรามสองอยู่ด้วยนะคะ เรียกว่าโซนของทำเลโครงการนี้เป็นโซนอุดมสมบูรณ์ของย่านพระรามสองเลยก็ว่าได้ค่ะ พูดถึงถนนพระรามสองนะคะ คุณผู้ชมจริงๆแล้วเป็นถนนที่ค่อนข้างยาวทีเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของแหล่งที่อยู่อาศัยความอุดมสมบูรณ์ มีห้างร้านแล้วก็ไฮเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะกระจุกตัวอยู่ที่โซนตอนต้น ซึ่งโซนตอนต้นนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างตรงทางลงทางด่วนเฉลิมมหานครค่ะ ไปจนถึงจุดตัดกับถนนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะคะ แต่ว่าโซนที่ดามองว่าคึกคักมากที่สุดเนี่ยก็เห็นว่าจะเป็นโซนที่อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพระรามสองตรงนี้นี่เองค่ะ ซึ่งบริเวณโดยรอบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีแค่ห้างอย่างเดียวค่ะ ยังมีตลาดนัดที่อยู่ติดๆกันมี Index แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเองอย่างที่ดาบอกไปนะคะ ก็จะมีอย่าง Home Pro M Park แล้วก็ Big C ขนาดใหญ่ด้วยค่ะ เรียกว่าเรื่องของกินเนี่ยมีครบทีเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งการไปห้างเซ็นทรัลพระรามสองจากโครงการเองก็ค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่าออกมาจากหน้าปากซอยไม่ไกลเนี่ยก็มีสะพานกลับรถให้สามารถเลี้ยวรถเข้าห้างได้เลยค่ะ ส่วนถนนท่าข้ามเองเนี่ยก็นับว่าเป็นถนนรองที่ไม่ใช่ซอยย่อยเลยนะคะ เพราะว่ามีขนาดสี่เลนสวนกัน แล้วก็มีเกาะกลางด้วยค่ะ ซึ่งสองข้างทางส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตึกแถวค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยจะซื้อข้าวกินในซอยเองก็มีให้เลือกหลายเจ้าเลย หรือว่าถ้าใครเป็นสายทำบุญอยู่เนี่ยก็น่าจะรู้จักวัดดังๆ อย่างวัดท่าข้ามกันค่ะ ซึ่งวัดนี้ก็จะอยู่ในซอยนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการเท่าไหร่ด้วยค่ะ
ด้วยทำเลและก็ความอุดมสมบูรณ์อย่างที่น้องดาได้บอกไปนะครับก็เลยทำให้โครงการนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านแนวราบนะครับในระดับราคาเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท แล้วก็ยังอยู่ใกล้ใจกลางพระรามสองด้วยครับ โดยบริบทของเส้นพระรามสองช่วงนี้นะครับถ้ามองในมุมของบ้านพักอาศัยเนี่ยส่วนใหญ่ที่อยู่ติดกับถนนพระรามสองเลยอ่ะจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีระดับราคาตั้งแต่ สิบห้า ไปจนถึง สามสิบ ล้านบาทขึ้นไปหมดแล้วนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมลองมาหาบ้านที่ไซส์เล็กลงมาหน่อยอย่างเช่นทาวน์โฮมสามชั้นหรือว่าบ้านแฝดเนี่ยนะครับผมก็จะมีอยู่บ้างนะภายในซอยต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะอิงไปทางถนนสุขสวัสดิ์ถนนกาญจนาภิเษกหรือว่าบางขุนเทียนชายทะเลนะครับแต่ว่าโครงการที่เราจะพามาดูในวันนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่โครงการครับที่อยู่อิงมาทางถนนพระรามสองนะครับก็เหมาะกับคนที่จะต้องใช้ถนนเส้นนี้เป็นหลักในการเดินทางไปที่ต่างๆรวมถึงมีช่วงราคาที่ยังถือว่าจับต้องง่ายอยู่ครับ
เข้ามาดูบรรยากาศภายในโครงการกันบ้างนะคะ สิ่งแรกที่เรามองว่าน่าสนใจค่ะพี่เก้งคือเรื่องของการจัดผังของโครงการนี้
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเขามีการวางพื้นที่สีเขียวเนี่ยกระจายไปในแต่ละจุดของโครงการนะคะ
อืม ครับ
ก็ทำให้บ้านแต่ละโซนเนี่ยก็ได้บรรยากาศที่ค่อนข้างร่มรื่นมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งในส่วนของพื้นที่สีเขียวเนี่ยคือเขาก็มีการวางตั้งแต่ตำแหน่งหน้าโครงการ กลางโครงการแล้วก็ท้ายโครงการอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงท้ายโครงการเนี่ยก็จะได้สวนขนาดค่อนข้างใหญ่นะพี่เก้งมีการทำแบบพื้นที่ทางเดินแบบนี้ยาวไปถึงสุด
ใช่ อืม
แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นที่เราเห็นตรงนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ดาวมองว่าเออน่าสนใจแล้วก็แบบดูร่มรื่นมากขึ้น
อืม
คือการที่เขามีต้นจามจุรีใหญ่ๆอย่างเงี้ยสามสี่ต้นเลยพี่เก้ง
อ๋อ โหสูงมากเลยนะต้นนี้
ใช่มันก็เลยแบบช่วยสร้างบรรยากาศให้สวนเนี่ยมันดูแบบร่มรื่นมากขึ้นด้วยค่ะส่วนลักษณะการวางผังบ้านของที่นี่นะคะ จะเห็นว่าตำแหน่งของบ้านแฝดทุกหลังเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนเมน ที่ค่อนข้างใกล้กับโซนคลับเฮาส์แล้วก็สวนหย่อมค่ะ ก็ทำให้ถนนหน้าบ้านกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เมตร และสามารถเดินไปใช้งานส่วนกลางในระยะที่ไม่ไกลมากด้วยนะคะ ส่วนทาวน์โฮมสามชั้นจะอยู่เข้ามาตามถนนซอยต่างๆค่ะ ซึ่งก็มีความกว้างประมาณ เก้า เมตร และก็ยังมีบางหลังที่หน้าบ้านหันออกไปเจอพื้นที่สวนด้วยค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น ซึ่งจะอยู่ด้านหลังสุดของโครงการนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเราสองคนก็มาอยู่กันที่อาคารคลับเฮาส์ของโครงการนี้ที่ตำแหน่งที่ตั้งเขาเนี่ยจะอยู่โซนด้านหน้าโครงการนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านข้างอาคารคลับเฮาส์ก็จะมีพื้นที่จอดรถให้ลูกบ้านสามารถที่จะขับรถมาจอดนะแล้วก็มาใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับอย่างบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้เขาจะแบ่งออกเป็นสองโซนคุณผู้ชมก็คือโซนในอาคารกับโซนด้านนอกที่เราอยู่ตรงนี้นะครับอย่างโซนด้านนอกตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของสระว่ายน้ำกลางแจ้งเขาออกแบบมาเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับแล้วก็จะมีการกั้นส่วนของสระว่ายน้ำเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็พื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนริมสระว่ายน้ำที่เขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นตลอดแนวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม
แล้วก็ที่ด้านบนส่วนพื้นที่นั่งเล่นริมสระตรงนี้เขาจะมีการทำหลังคายื่นออกมาที่พอจะช่วยกันแดดกันฝนได้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ถัดมาครับมาดูตรงด้านในของอาคารคลับเฮาส์บ้างนะครับที่ชั้นหนึ่งตรงนี้ด้านในจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงอยู่
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่อาบน้ำอะไรแบบนี้นะน้องดา แต่ว่าทางโครงการเขาก็มีการทำส่วนล้างเนื้อล้างตัวภายนอกตรงนี้
อืม
ให้สำหรับลูกบ้านเนี่ยมาล้างเนื้อล้างตัวก่อนจะลงสระว่ายน้ำได้นะครับ
อืม ค่ะ ส่วนฝั่งด้านหลังของดาตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนิติบุคคลค่ะ
อืม
ซึ่งที่นี่เขาจะใช้นิติบุคคลจาก
อืม
แอล พี เอ็น โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อครับ
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าแอล
อืม
พี เอ็น เนี่ยเขาค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของกฎระเบียบในโครงการ
อืม เขาดีไหมครับ
ซึ่งดาคิดว่าก็เป็นข้อดีนะพี่เก้งเนื่องจากว่าแบบเราอยู่ร่วมกันหลายคนมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดนิติบุคคลแข็งแรงเนี่ยก็ช่วยลดทอนเรื่องปัญหาต่างๆได้
อ่าข้อดีนะ ใช่ อืม อืม
อย่างเช่นปัญหาเบสิกเลยคือจอดรถหน้าบ้าน
ครับ
การต่อเติมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าใช่แล้วพอขึ้นมาที่ชั้นสองของอาคารคลับเฮาส์นะครับฟังก์ชันหลักๆที่ชั้นนี้ก็คือห้องฟิตเนสออกกำลังกายครับน้องดา
ค่ะ
แต่ว่าพื้นที่ด้านหน้าห้องฟิตเนสตรงนี้นะครับเขาออกแบบมาเป็นสวนนั่งเล่นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ชั้นสองทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้วิวต่างๆในมุมที่สูงขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นช่องลมเลยนะ
ค่ะ
คือเวลาเราขึ้นมายืนเราจะมีลมเอื่อยๆพัดผ่านตลอดเลยนะครับ
อืม อืม แต่ว่าเห็นเหงื่อพี่เก้งนะคะ
อันนี้ก็แอบซึมๆนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกในอากาศ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
ชื้นๆนะฮะแต่ว่าด้านในตรงนี้คุณผู้ชมก็คือห้องฟิตเนสนะครับห้องฟิตเนสเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นห้องที่เป็นกระจกใสสามด้านเลย
อืม สามมุมค่ะ
คือสามารถมองวิวได้ แล้วก็ทำให้บรรยากาศภายในดูโปร่งขึ้นด้วย
ค่ะ
จากขนาดของห้องแล้วก็จำนวนพวกเครื่องออกกำลังกายต่างๆเนี่ยนะครับสามารถขึ้นมาใช้งานได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คนเลยครับ
หลังจากไปดูพื้นที่ส่วนกลางกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านตัวอย่างกันบ้างค่ะ
ครับ
ซึ่งบ้านตัวอย่างอันแรกนะคะ ที่เราสองคนพามาดูก็คือทาวน์โฮมสามชั้นค่ะรูปแบบ
อืม
Type B นะคะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ มีจำนวนห้องนอนอยู่ สี่ ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำแล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องของระบบโครงสร้างของทาวน์โฮมสามชั้นเนี่ยเขาจะเป็นระบบเสาคาน
อืม
แล้วก็ให้ผนังเนี่ยเป็นรูปแบบอิฐมอญแดงทั้งหลังเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า ครับ
ในส่วนของโครงสร้างพื้นที่จอดรถนะคะ แล้วก็ส่วนของพื้นลานซักล้างเนี่ยเขาจะให้เป็นระบบ
อืม
on ground ค่ะพี่เก้งก็คือเป็นพื้นวางบนดินปกติเลยค่ะ
ครับ อืม
พูดถึงเรื่องของฟังก์ชันที่จอดรถสองคันเนี่ยมันจะมีคันนึงค่ะที่เขาทำพื้นที่ให้มันมีช่องจอดที่ลึกมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมี
รถกระบะอ่า
รถกระบะก็สามารถแบบให้มาจอดช่องนี้ได้เลยสบายๆค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ลักษณะของการจอดรถเนี่ยนะครับ ก็คือจะจอดเข้ามาในร่มเนี่ยประมาณสักครึ่งคันได้คุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้แบบอยู่ภายใต้ชายคาเต็มๆเนี่ยอาจจะต้องไปต่อเติมนะครับ เป็นหลังคาเพิ่มเติมด้านหน้าเอาครับ
ค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ ต้องบอกว่าทาวน์โฮมสามชั้นของที่นี่ค่ะ พี่เกงเขาหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ก็เลยทำให้พื้นที่ส่วนของ
อืม
common area แล้วก็บริเวณพื้นที่นั่งเล่นได้ค่อนข้างกว้างนะคะถ้าขยับมาดูเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้จากโซฟานะคะไปส่วนของทีวีกว้างประมาณ
อืม ครับ อ่า
สาม เมตรเลยค่ะดังนั้นเราก็จะมีระยะทีวีที่กว้างมากขึ้นก็สามารถวางทีวีไซส์แบบประมาณสักห้า
อืม อืม
ห้าสิบห้า นิ้วกำลังดีนะคะพี่เก้งค่ะ
อ่าก็ได้นะครับผม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยฟังก์ชันอื่นๆนะก็จะมีอย่างเช่นห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับ
อืม
จะเป็นห้องน้ำที่แขกไปใครมาก็มาเข้าได้
ค่ะ
แล้วด้านในก็มีส่วนอาบน้ำอยู่ด้วยนะครับ เผื่อว่าบางทีช่วงเร่งรีบไง สมาชิกคนอื่นภายในบ้านจะได้แบบแบ่งมาเข้าห้องน้ำตรงนี้อาบน้ำตรงนี้ได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ด้านหน้าห้องน้ำฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้นะครับผมทางโครงการเขาจะมีการติดพวกงานระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งอะไรต่างๆไว้ให้แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเราสามารถไปบิวเป็นแบบ pantry ครัวเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆภายในบ้านเราแบบนี้ก็ได้คุณผู้ชม
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางฝั่งด้านหลังบ้านครับจะเห็นว่ามีประตูกระจกบานเลื่อนอยู่นะครับนี่
เชิญค่ะพี่เก้ง
อ่าเป็นพื้นที่ลานซักล้างนะวันไหนน้องดาซักเสื้อผ้าก็มาตากผ้าตรงนี้ได้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตรงนี้น้องดาเขามีการบิวเป็นเคาน์เตอร์ครัวก่อมาให้เลยนะครับฝั่งด้านหลังตรงเนี้ยทำให้ถ้าเราอยากจะทำอาหารจริงจังมีกลิ่นมีควันเยอะๆก็ทำตรงนี้ไปเลยก็ได้กลิ่นควันต่างๆจะได้ไม่ฟุ้งกระจายไปภายในบ้านด้วยนะครับอย่างลักษณะเคาน์เตอร์เขาเนี่ยด้านบนเขาจะ
ค่ะ
top ด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ไว้ให้แล้วเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ตำแหน่งตรงเนี้ยเขาจะมีการลดระดับลงมานิดนึงดังนั้นก็เหมาะกับการวางเป็นพวกเตาแก๊สต่างๆนะเพราะว่าพอวางตรงนี้ระดับต่างๆระยะจะได้พอดีในการใช้งานนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เวลาจะวางถังแก๊สเนี่ยก็วางไปด้านใต้เคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วก็เจาะรูต่อท่ออะไรไปด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากให้พื้นที่ส่วนเนี้ยโดนฝนเปียกหรือว่าแบบมีแดดร้อนๆตรงพื้นที่นี้นะคะ
อืม อืม ครับ
ก็สามารถทำโครงสร้างเบาๆเป็นหลังคา
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอย่างเงี้ยเหมือนบ้านตัวอย่างก็คือเป็นผ้าใบหรือว่าจะเป็นหลังคาโครงเหล็กที่มุงด้วยโพลีคาร์บอเนตนะคะไวนิลหรือว่าจะเป็นเมทัลชีตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่าเป็นเหมือนกึ่งผ้าใบนะ อืม ถัดขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับผมจะมีฟังก์ชันหลักๆอยู่สองอย่างด้วยกันคุณผู้ชมก็คือห้อง Master Bedroom กับพื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ชั้นสองนะครับผมซึ่งลักษณะของห้องเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็กินพื้นที่ฝั่งด้านหลังบ้านทั้งหมดเลยนะครับผมด้วยขนาดของห้องแบบนี้สามารถจะจัดเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีหรือพื้นที่นั่งทำงานต่างๆได้นะครับแล้วการที่เขายกมาไว้ชั้นสองก็ทำให้ได้เรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วยบางทีคุณพ่อคุณแม่มีแขกมาหาด้านล่างเนี่ยลูกๆจะได้ขึ้นมาใช้พื้นที่ตรงนี้มานั่งดูทีวีทำการบ้านอะไรต่างๆร่วมกันได้นะครับผมซึ่งขนาดที่ใหญ่อย่างที่ผมบอกไปฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะแบ่งพื้นที่เป็นวางโซฟาตัวใหญ่ๆเอาไว้นอนเกลือกกลิ้งดู Netflix อะไรต่างๆไปนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งทางด้านนี้ครับอาจจะทำเป็นส่วนทำงานแบบน้องดาวแบบนี้ก็ได้นะครับนั่งเขียนหนังสือ
ค่ะเป็นคนขยันทำงานค่ะ
เป็นคนขยันทำงานค่ะ
เป็นคนขยันทำงานค่ะ
นั่งเขียนหนังสือ อ่าถูกต้องนะครับหรือว่าลูกๆก็อาจจะมานั่งทำการบ้านตรงนี้เราอาจจะไม่ได้วางแค่โต๊ะตัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้อาจจะทำเป็นโต๊ะรูปตัว
ค่ะ อืม
L บิวเต็มผนังอะไรไปเลยก็ได้นะครับและด้วยลักษณะห้องนี้น้องดาจะเป็นห้องที่พื้นที่ค่อนข้างจะเปิดโล่งเชื่อมโยงไปกับโถงบันไดตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะกั้นให้มันเป็นสัดส่วนมากขึ้นเนี่ยอย่างผนังตรงนี้เราสามารถจะกั้นเป็นประตูเพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนก็ได้ห้องจะได้ดูโปร่งๆหน่อยนะครับแล้วพอกั้นปุ๊บห้องก็จะเป็นสัดเป็นส่วนและรวมถึงกั้นพื้นที่แอร์เนี่ยไม่ให้ไหลเล็ดลอดไปตรงส่วนโถงบันไดนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถัดเข้ามาในส่วนของหน้าบ้านกันบ้างนะคะ
อืม
บริเวณหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นส่วนของ Master Bedroom ค่ะพี่เก้งซึ่งความยาวของห้องนอนนี้นะคะจะเท่ากับหน้ากว้างของทาวน์โฮมเลยพี่เก้ง
ใช่ อืม อืมครับ
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงส่วนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เราก็เลยสามารถกั้นพื้นที่แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานได้ด้วย
อืม
อย่างบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เตียงนอนก็วางเตียงไซส์หกฟุตได้สบายๆค่ะ
อืม อืม ครับ
และถ้าเกิดว่าเราอยากได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมอย่างห้องตัวอย่างเนี้ยนะคะเขาจะทำเป็น
อืม ครับ
walk-in closet ค่ะ
อ่า
ก็สามารถกั้นผนังเบาแบบนี้ได้เลยนะคะ
อืม
ก็เลยจะทำให้ได้ walk-in closet เนี่ยที่เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น และสำหรับห้องนอนในชั้นสองนะคะ จะเป็นห้องเดียวค่ะที่ได้ห้องน้ำในตัวแบบนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับขึ้นมาที่ชั้นสามนะครับจะมีฟังก์ชันทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันโดยห้องนอนที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นห้องนอนฝั่งด้านหน้าบ้าน
ค่ะ อืม
ที่ขนาด layout อะไรต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกับห้องนอนที่ชั้นสองเลยคุณผู้ชมแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตำแหน่งของห้องน้ำจะไม่ได้อยู่ในห้องนอนนะครับแต่ว่าจะมาใช้ห้องน้ำร่วมกันกับห้องนอนอีกสองห้องที่ด้านนอกตรงโถงบันไดตรงนี้นะครับผมโดยตำแหน่งห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้เลยครับน้องดา
ค่ะ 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 ซึ่งพื้นที่ของห้องนอนทั้งสองห้องนะคะตรงนี้จะสามารถวางเตียงไซส์
อืม
สามจุดห้า ฟุตได้กำลังพอดีค่ะพี่เก้งแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากวางเตียงไซส์ใหญ่จะเป็นห้า
อืมครับ อืม
หรือ หก ฟุตเนี่ย
อืมครับ
ด้วยความที่ว่าโครงสร้างของที่นี่เขาเป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนนะคะดังนั้นคุณผู้ชมสามารถทุบผนังตรงเนี้ยตรงกลาง
อืม ครับ อ่า
แล้วก็เชื่อมระหว่างสองห้องนอนเป็นหนึ่งห้องนอนใหญ่ก็สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้สบายๆค่ะ
ครับ อืม ครับ ถัดมานะครับเรามาดูบ้านแฝดของโครงการนี้กันบ้างครับลักษณะก็คือจะเป็นบ้านแฝดสองชั้นนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรจัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้สองคันนะครับส่วนระบบการก่อสร้างของบ้านแฝดสองชั้นที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นระบบเดียวกับบ้านทาวน์โฮมสามชั้นเลยคือเป็นก่ออิฐฉาบปูนนะแล้วก็โครงสร้างพื้นที่จอดรถด้านหน้ากับลานซักล้างด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
on ground เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ด้วยลักษณะมาตรฐานนะของบ้านแฝดตามกฎหมายเนี่ยคือเขาจะต้องมีโครงสร้างบางส่วนที่เชื่อมโยงกันระหว่างบ้านทั้งสองหลังนะน้องดา
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างบางโครงการเนี่ยเขาใช้วิธีการเชื่อมโยงแบบซ่อนอยู่ที่โครงสร้างใต้ดินก็มี
ค่ะ
บางโครงการก็เชื่อมโยงกันที่หลังคาที่จอดรถนะครับแต่ว่าโครงการเนี้ยเขาเลือกที่จะเชื่อมโยงกันด้วยผนังฝั่งหนึ่งของตัวบ้าน
อืม ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อืม
การที่ทำเป็นผนังแบบนี้คุณผู้ชมบางทีอาจจะมีเรื่องของเสียงรบกวนบ้างจากเพื่อนบ้านข้างๆที่อาจจะผ่านมาทางโครงสร้างผนังแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่บ้านอีกฝั่งหนึ่งที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสามารถจะเป็นพื้นที่สวนแล้วก็สามารถจัดพื้นที่ต่างๆภายในบ้านเนี่ยให้ได้เต็มพื้นที่มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เรามาดูด้านในของบ้านแฝดกันบ้างนะครับสิ่งที่อยากพูดถึงก่อนเลยก็คือลักษณะทั่วๆไปภายในบ้านแฝดเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากทาวน์โฮมสามชั้นที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้พอสมควรเลยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะมีสองอย่างครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของช่องแสงต่างๆที่มากขึ้นกับอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ส่วนด้านข้างบ้านที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับขอพูดถึงช่องแสงก่อนนะครับถ้าเป็นทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยที่เป็นบ้านหลังกลางๆน้องดาช่องแสงหลักๆเขาจะมาจากหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเท่านั้นนะแต่ว่าพอเป็นบ้านแฝดเนี่ยนะครับทุกหลังคือจะได้ช่องแสงด้านข้างบ้านตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วยอย่างบางทีเนี่ยในตอนกลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟภายในบ้านก็ได้นะครับเปิดหน้าต่างแล้วก็รับแสงธรรมชาติเอานะครับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของสวนด้านข้างบ้านที่เพิ่มเข้ามาอันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่แบบอยากได้พื้นที่รอบๆบ้านเพิ่มขึ้นด้วยอาจจะชอบปลูกต้นไม้จัดสวนหรือว่าบางคนเลี้ยงสุนัขอะไรเงี้ยก็อ่ยากได้พื้นที่ภายนอกให้เขามีพื้นที่ให้วิ่งเล่นอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ใช วิ่งเล่นค่ะ
อย่างภายในบ้านนี้นะครับเขายังมีประตูอยู่ชุดหนึ่งที่อยู่ด้านข้างบ้าน ให้เราสามารถเปิดออกไปเชื่อมโยงกับพื้นที่สวนด้านข้างบ้านตรงนี้ได้ด้วยครับ
ค่ะ ถัดมามาพูดในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างนะคะในส่วนนี้ค่ะ
อืม
พื้นที่ common area เนี่ยก็มีฟังก์ชันพื้นฐานค่อนข้างครบอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่รับประทานอาหารมีมุมเตรียมอาหารให้ด้วย
อืม อืม
แล้วก็ยังมีห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ว่าที่มีฟังก์ชันเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของห้องนอนชั้นล่างค่ะพี่เก้ง
ครับ อ่า ตรงนี้
ซึ่งตำแหน่งของห้องนอนชั้นล่างเนี่ยก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำชั้นหนึ่งด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าห้องเนี้ยจะเอาไว้ใช้นอนจริงๆเราก็สามารถมาอาบน้ำแต่งตัวในห้องน้ำชั้นหืนึ่งได้เลยค่ะ
อืม ครับ อืม อ ม ใช่ครับ
เข้ามาดูในส่วนของห้องนอนนี้กันบ้างนะคะ ด้วยพื้นที่แล้วเนี่ยสามารถวางเตียงไซส์สามฟุตครึ่งได้สบายๆค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีการทำหน้าต่างที่อยู่หน้าบ้านให้ด้วย บรรยากาศภายในห้องนี้ก็เลยดูโปร่งโล่งมากขึ้นค่ะ ขึ้นมาในส่วนของบันไดบ้านนะคะ ด้านข้างดาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาจะมีการจัดวางพื้นที่ในส่วนนี้เป็นไอเดียว่าสามารถวางของเก็บของได้หรือว่าวางต้นไม้แบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ทางโครงการเขาออกแบบบันไดเนี่ยเป็นรูปตัว ยู ดังนั้นพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่โล่งค่ะคุณผู้ชม ประกอบกับการที่ได้หน้าต่างด้านข้างด้วย ก็เลยทำให้บรรยากาศในส่วนของบันไดเนี่ยดูโล่งแล้วก็ไม่ทึบตันค่ะ
คุณผู้ชมครับขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับฟังก์ชันการใช้งานที่ชั้นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนนะแล้วก็ สอง ห้องน้ำโดยห้องนอนเล็กทั้ง สอง ห้องเนี่ยนะครับจะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่อยู่ตรงบริเวณโถงบันไดด้านนอกนะกับอีกห้องนึงก็คือห้อง Master Bedroom จะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวเลยนะครับส่วนห้องที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้องนอนเล็กนะครับที่อยู่ทางฝั่งด้านข้างบ้านนะซึ่งขนาดก็ไม่เล็กเลยนะคุณผู้ชมด้วยรูปร่างห้องเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวทำให้เราสามารถแบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็นสองฝั่งได้ฝั่งหนึ่งเนี่ยสามารถวางเตียงขนาด queen size ได้เลยนะครับวางชิดผนังไว้เลยนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับสามารถทำเป็นพื้นที่โต๊ะทำงานแล้วก็ตู้เสื้อผ้าต่างๆได้ซึ่งพอผมเดินออกจากห้องนี้นะมาจนถึงโถงบันไดด้านนอกเนี่ยนะครับจะเจอกับพื้นที่พื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่ระหว่างห้องนอนเล็กทั้งสองห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถจะจัดเป็นสวนนั่งเล่นที่ชั้นสองได้นะครับผมหรือจะทำเป็นพื้นที่ดูทีวีนั่งทำงานก็ได้ตรงนี้จะมีช่องแสงอยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านด้วยหรือว่าบ้านไหนเนี่ยอยากจะมีพื้นที่ห้องพระนะครับเราสามารถที่จะกั้นประตูตรงนี้อีกสักชุดหนึ่งนะแล้วก็ทำห้องนี้เป็นพื้นที่วางหิ้งพระไปเลยก็ได้ครับ
จะว่าไปแล้วนะคะ บ้านแฝดกับทาวน์โฮมที่นี่เขาก็มีจุดเด่นที่ต่างกันไปนะคะพี่เก้ง
อืม ครับ
แต่ในมุมมองดาเนี่ยดามองว่าทาวน์โฮมเนี่ยคือมีพื้นที่ใช้สอยที่เท่าๆกันกับบ้านแฝดเลยนะคะพี่เก้ง
อืม อืมประมาณ ร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรนะค่รับอืม
ใช ถูกต้องค่ะ ซึ่งดาคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้เน้นพื้นที่ดินรอบข้างเท่ากับบ้านแฝด
อืม
หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีเวลาในการที่จะต้องดูแลสวนต่างๆนะคะ
อ่า อืม
แต่ก็อยากได้พื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของราคาเนี่ยเขาก็เริ่มต้นอยู่ที่ สาม ล้านกลางๆ ไปจนถึงสี่
ครับ
ล้านปลายๆเอาง่ายๆคือยังไม่แตะ
อืม
ห้า ล้านนั่นเองค่ะ
อ่า
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเขานะคะ
ใช่ อืม
ที่นี่เขามีทาวน์โฮมอยู่ สอง แบบด้วยกันมันมีแบบหนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้าไปก็คือ Type A ค่ะซึ่งดามองว่า
อืม ครับ อืม
Type A เนี่ยก็มีจุดเด่นเหมือนกันค่ะพี่เกง
ครับ
คือห้องนอน สาม ห้องนอนเขาเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยสามารถวางเตียง
อืม อืม
หก ฟุตได้ แล้วก็สามารถทำ walk-in closet ภายในตัวได้ทั้ง สาม ห้องเลยค่ะ
ครับ ส่วนตัวบ้านแฝดนะที่ผมพามาดูนะครับ นอกเหนือจากสิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วนะคุณผู้ชมยังมีประเด็นในเรื่องของความเป็นบ้าน
ค่ะ อืม
สอง ชั้น เมื่อเปรียบเทียบกับทาวน์โฮมที่เป็นบ้าน
อืม
สาม ชั้นด้วยอันนี้จะแตกต่างกันชัดเจนในเรื่องของระยะในการจะเดินขึ้นลง
ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่ค่อยสะดวกในการจะแบบเดินขึ้นลง สามชั้นในทุกๆวันนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ก็น่าจะเหมาะกับบ้านแฝดเนี่ยนะครับที่เราเดินขึ้นบันไดไปแค่ สอง ชั้นเท่านั้นเองแล้วก็ระยะต่างๆของบันไดเนี่ยก็มีระยะในการเดินที่สะดวกสบายมากกว่าด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของพื้นที่ของตัวบ้านที่เป็นโฉนดที่ดินของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
สำหรับบ้านแฝดก็จะได้โฉนดที่ดินที่ใหญ่กว่าด้วยตามกฎหมายนะครับ แต่สิ่งที่แลกมาก็คือเรื่องของราคานั่นเอง ราคาของบ้านแฝดสองชั้นที่นี่เนี่ยก็จะสูงกว่าบ้านทาวน์โฮมสามชั้นอยู่ที่ประมาณสักเกือบๆสองล้านได้ครับ
อืมค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโครงการบ้านลุมพินีทาวน์พาร์คท่าข้ามพระรามสองจาก แอล พี เอ็น ที่ให้เราสองคนเข้ามารีวิวกันในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนะคะ
ครับ
สามารถเข้าไปอ่านรีวิวกันได้ที่ Website think of living dot com ค่ะ
ครับ และถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ The Sneak แอบย่องสองอสังหาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ